อ่ะสวัสดีครับ SG เก้าศูนย์แปด คุณนะครับ ลำนี้จากศรีราชาเนาะส่งมาซ่อมนะครับ บินตกมานะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน เอ่อไอ้เจ้าตัวนี้ไม่มีไม่มีฝาครอบกล้องมานะครับ ไม่มีฝาครอบกล้องมา อันนี้คือในหมู่บ้านนะ ผมขี้เกียจออกไป มันร้อน เอามันตรงนี้แหละ ไม่มีใครแล้ว วิธีใส่เจ้าตัว ตัวตัวจอยนะครับ มือจับนะครับ คันจอยนะครับ ค่อยๆหมุนเข้านะครับ ค่อยๆหมุนเข้า ลมโคตรแรงเลย เดี๋ยวเราดูภาพกัน ชึบปึ๊บ เข้าไปที่เอ่อ หาไฟฟ้านะครับตัวนี้ชึบ โอเคต่อเสร็จปุ๊บ สัญญาณภาพ ชึบสตาร์ท โอเค สั่งก้มเงยนะครับที่รีโมทนะครับลำนี้จากศรีราชานะ อันนี้คือผมลอง test ในหมู่บ้านนะผมไม่บินสูงนะเอาขึ้นแค่ว่าใช้งานได้นะครับให้เข้าใจว่ามันทำงานได้นะครับ ปึ๊บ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  บินแล้ว ใช้งานได้นะครับ ซ้ายขวาได้นะครับถอยหลัง เดินหน้าครับ ได้นะครับ หมุน สูง ลง โอเค ประมาณนี้ครับผม พอดีในหมู่บ้านนะครับ ไม่อยากจะบินสูงนะครับ โอเค เคลียร์ครับผม อ่ะ จบเนาะ โอเคครับ สวัสดีครับ จะมองเห็น มองเห็นตัวเอง ปุ๊บปุ๊บ ก็จะประมาณนี้ โอเค หน้าเลนหน้ากล้องก็อยู่ประมาณนี้นะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ